หนุ่มนักประดิษฐ์ย้อนเวลาตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกเครื่องจักรทำถนนยางมะตอยสี่ในค่ำคืนนั้นก็มีการจัดคอนเสิร์ตเล็กๆขึ้นมาแต่ว่ามีผู้ชมตั้งพันกว่าคนพื้นที่หน้าบ้านของพ่อเฒ่าเล็กไปถนัดตาพื้นที่ถูกกลามออกไปเป็นลานกว้างจากการใช้รถแทรกเตอร์ปรับดินให้โล่งนั่นเองท่านเทวดาเล่นกีตาร์กับท่านอ้ายเมื่อหนุ่มๆสาวๆของหมู่บ้านเห็นสิ่งนี้อีกครั้งต่างก็ทำตาโตดีใจมองหน้ากันครั้งที่แล้วยังไม่จุใจกันเลยจะได้ฟังอีกครั้งก็รู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีแต่สาวๆต้องเลี้ยงลูกเลยไม่ได้มาร่วมร้องด้วยพากันเอามันเผาใส่ตะกร้าสานขึ้นไปกินร่วมกันบนรถของจางไม่มีพวกนางร่วมร้องก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกลดลงแม้แต่น้อยเหล้าหมักที่มีในหมู่บ้านทั้งหมดก็ถูกท่านเทวดาเหมา แทบจะไม่เหลือติดบ้านกันเลยบางคนยังไปไม่ถึงไหนก็เมาล้มพับทำให้เพื่อนต้องพากันอุ้มไปนอนในรถที่ติดเครื่องยนต์เปิดแอร์ไว้เตรียมรอบางก็กินอาหารบางก็กินของมึนเมามันเป็นความสุขที่หาไม่ได้ง่ายๆในป่าเขายิ่งเป็นท่านเทวดาเมตตาเล่นดนตรีให้ฟังถือว่าน้อยครั้งที่จะได้ยินท่านเล่นเสียงกีตาร์กับเสียงร้องที่ดังจากเครื่องขยายเสียงทำให้ได้ยินกันทั่วทุกคนพ่อเฒ่ายิ้มด้วยใจเปี่ยมสุขท่านเทวดาน้อยยิ่งใหญ่โดยที่ไม่ต้องบอกใคร ความดีดังขจรไกลไปด้วยของมันเองท่านผ่านไปตรงไหนที่ตรงนั้นก็จะกลายเป็นร่มเย็นทันทีอย่างครั้งแรกเราที่ไม่อยากจะเชื่อว่าท่านจะขจัดการข่มเหงส่งสวยเอาไปส่งทางหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่กลับไม่รับแถมยังเปลี่ยนเป็นขอซื้อแทนอีกด้วยท่านไม่ทำลายเป็นอย่างเดียวแต่ท่านเป็นคนที่มีข้อเสนอแลกเปลี่ยนยื่นให้ที่ยิ่งใหญ่กว่าจนคนรับไม่อาจปฏิเสธยอมแลกทุกสิ่งแม้กระทั่งความโหดร้ายที่เคยมีเพราะคงเห็นว่าบารมีสู้ท่านเทวดาไม่ได้ถ้ายอมก็จะได้ดียิ่งขึ้นไปอีกเมื่อพักการเล่นดนตรีเพื่อดื่มน้ำพ่อเฒ่าฝากกระซิบถามท่านเทวดาน้อยข้าคิดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจทำไมหมู่บ้านเสือร้องที่ยิ่งใหญ่ถึงได้ยอมท่านแต่โดยดีไม่มีการฆ่าฟันท่านเทวดาตอบว่าก็มีอยู่นะครั้งแรกก็เจอลูกธนูยังกะหาฝนแต่เราแค่ยิงปืนไฟบนหลังรถแปดล้อทำลายต้นไม้ของเขาเพื่อให้รู้ว่าความทันสมัยมันห่างกันลิบลับจากนั้นก็พูดคุยยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนเขาถึงได้ยอมหมดใจยังไงล่ะพ่อเฒ่าฝ่ายยิ้มออกมาเหมือนอย่างที่เขาคิดไว้เลยให้คนรักโดยไม่ต้องรังแกอย่างนี้ถึงจะรักเทิดทูนยาวนานเมื่อบอกกับพ่อเฒ่าฝาเรียบร้อยก็ขึ้นหลังรถกระบะเล่นดนตรีต่อมีทั้งเพลงช้าเพื่ออุ่นเครื่องแล้วเร็วขึ้นเมื่อถึงช่วงกลางในจังหวะเร็วคือที่มีอาการมึนเมาอยู่นิดหน่อย ความเขินอายก็ได้หายไป ตอนนี้โชว์ลีลาการเต้นอยู่คนเดียว แรกๆวัยหลายรุ่น ทั้งเด็กทั้งหนุ่ม และรุ่นพ่อ ที่เห็นคือ เต้นมันแปลกเหลือเกิน แต่ก็ดูมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก ก็เลยพากันเต้นเหมือนคือทั้งหมด สร้างความเมามันในอารมณ์ตามเสียงเพลง เมื่อเริ่มดึกคนที่เต้นก็เริ่มเหนื่อย รวมไปถึงนักดนตรีก็เริ่มล้า ถึงได้กล่าวอำลาด้วยเพลงช้า ส่งเข้านอนเหมือนอย่างเช่น ทุกครั้ง คืนนั้นทุกคนแม้จะอาบน้ำมาแล้ว ก็ยังมีเหงื่อซึมเมื่ออยู่ข้างนอก แต่เมื่อเข้าไปในรถนอน ความเย็นเกือบหนาวทำให้อุณหภูมิร่างกายเกือบปรับไม่ทัน เหงื่อที่เคยซึมตอนนี้กลับแห้งหาย ทั้งที่ง่วงนอน แต่ก็อยากพูดคุย ฤทธิ์สุราได้หายไปตอนเต้นเรียบร้อย ทุกคนก็พูดในเรื่องเดียวกันของวันนี้ โดยเฉพาะเพลงหลายเพลงที่เอามาพูดกัน บอกว่าเหมือนชีวิตของข้า บางคนก็บอกว่าเพลงนั้นมันเร็วเต้นอย่างสนุกเลยนะ พรุ่งนี้ของเองหยุดงานหรือไม่ ไม่ไม่ของข้า ยังต้องสี่เส้นกลางถนนอยู่นะ อ๋อ ก็คงมีแค่กลุ่มของหัวหน้าอายที่หยุด กับกลุ่มช่างที่ลาดยางมะตอยเท่านั้น เพราะพรุ่งนี้พวกเขาเทยางมะตอยไม่ถึงเที่ยงก็เสร็จ ใครจะกลับไปเมืองของเรากันบ้าง ก็อาศัยนั่งรถพวกช่างกลับไปได้เลย แต่ต้องเหลือช่วยเราทำงานด้วยนะ ช่วยสิแค่วันเดียวก็เสร็จ ทีนี้พวกเราก็กลับไปพร้อมกับหัวหน้ามาก็ได้ อีกคนพูดขึ้นว่า แน่นอนอยู่แล้ว หัวหน้ามา ห่างเมียรักมาหลายวันแล้วนี่ พูดเสร็จก็มองหน้ากันแล้วยิ้ม ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกัน ชายหนุ่มที่อยู่ในกลุ่มชั้นนอน พูดว่าชีวิตของพวกเราล้วนแต่เป็นคนโสด ถ้าหากมีเมียก็ลำบากอย่างนี้แหละ อีกคนที่อยู่หัวรถ พูดเสียงดังขึ้นมา ไม่ใช่หาเมียไม่ได้หรอกนะ ผู้ชายที่ลำพันพูดสวนขึ้นไปว่า โทษพี่ เราเป็นช่างของท่านเทวดา ผู้หญิงก็อยากได้ทำผัวกันทั้งนั้นแหละ พวกเราไม่อยากมีเมียตอนนี้ต่างหากล่ะ ก็มองหน้าทุกคนที่โผล่หัวออกมาจากห้องนอน แล้วเสียงก็ดังขึ้นมาพร้อมกันว่า ใช่ใช่ จากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังชอบใจขึ้นอีกครั้ง เสียงพูดคุย เริ่มจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนวิทยุจากหัวหน้างานดังขึ้น หนุ่มๆนอนได้แล้ว สงสารวัยรุ่นแก่ๆอย่างฉันบ้างเถอะ ทุกเสียงตอบพร้อมกัน ครับผม แล้วเสียงก็เงียบหายไปตลอดทั้งคืน ทุกคนยามนี้นอนหลับไปหมดแล้ว ยกเว้นพ่อเฒ่าฝาที่นั่งนับทองกับเศษเงิน ที่อยู่ในถุงผ้าสีขาว ใบเท่าครึ่งปลอกหมอน โอ้โห ท่านเทวดาให้ทองกับเงินมาตั้งมากมาย ท่านบอกว่ามันเป็นราคาทั่วไปที่ขายกันอยู่ในแผ่นดินของท่าน มันช่างได้ราคาดีกว่าที่ขายให้กันเสียอีก เหล้าหลายร้อยไห ก็หมดภายในแค่ครึ่งคืน แต่มาพร้อมกับเงินทองจำนวนมาก นี่ถ้าหากเส้นทางนี้รถจักรอะไรน้ำนั่นน่ะเสร็จ ต่อไป เหล้าหมักของหมู่บ้านเราก็จะโด่งดังขายดีอย่างแน่นอน แล้วยังมีหัวมันที่หมู่บ้านเราปลูกอีก ทุกอย่างล้วนแต่จะขายได้ทั้งนั้น โอ๊ย แค่คิดก็ยังตื่นเต้น ที่จะเอาไปขายยังแผ่นดินท่านเทวดา เอ๊ะ ไม่ใช่สิมีอีกหลายที่ที่เราจะเอาไปขายได้ คืนนั้น พ่อเฒ่าฝามัวแต่นับเงิน กลับไปกลับมา เกือบไม่ได้หลับนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องแบ่งให้กับลูกบ้านที่นำเหล้าหมักออกมาขายด้วยกัน จนเมียต้องมาเตือนให้พักผ่อน ถึงได้ยอมเข้าไปนอน ทั้งที่ยังตื่นเต้นอยู่ด้วยซ้ำ รุ่งเช้าเสียงจอแจก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงปืนอีกสองนัดซ้อนกัน ครั้งนี้ชาวบ้านทุกคนต่างรู้ความหมาย เพราะว่ากลุ่มช่างจำนวนมากมายได้เริ่มจุดไฟเตาฟืน พร้อมกับตั้งกระทะใบใหญ่ เสียงการทำโขกสับเครื่องปรุงก็ดังขึ้น ท่านเทวดาลงมาจากรถพร้อมกับลูกเมีย และมีคุณคือกับท่านอ้าย ก็อุ้มลูกลงมาเช่นกัน เป็นที่แปลก เด็กๆ เห็นกลุ่มคนจำนวนมาก กลับไม่ร้องงอแงกลัวผู้คน เหมือนอย่างกับเด็กทั่วไป นั่นเป็นเพราะกระแสจิตของเด็ก รับรู้ถึงความปลอดภัย และรู้ด้วยว่าจิตใจของผู้เป็นพ่อนั้นแกร่งกล้า สามารถปกป้องตัวเธอได้ ย่อมทำให้สภาวะจิตของเด็กเข้มแข็งไปด้วยอย่างเป็นธรรมชาติ ยายเมียของพ่อเฒ่าฝา ได้นำมันเผาอุ่นๆมาให้กับคนรักของท่านทั้งสาม พร้อมกับหยอกล้อลูกสาวของท่านเทวดา เด็กน้อยกลับหัวเราะชอบใจ ยายบอกว่านางฟ้าตัวน้อยช่างเป็นเด็กน่ารักน่าชังเหลือเกิน ไม่กลัวคนแปลกหน้าเลยสักนิด แล้วไม่นานรถของมากับพรานสังก็เข้ามาจอด โดยมีคนงานอยู่หลังรถ สี่ถึงห้า คน กลุ่มช่างรีบทำในสิ่งที่เคย ไม่ต้องให้ใครบอกกล่าว ทุกคนต่างรู้หน้าที่ว่าต้องทำสิ่งใด ชายหลายคนช่วยกันยกหมูตัวใหญ่ลงจากหลังรถ เพียงเวลาไม่นานหมูตัวใหญ่ ก็อันตรธาน หายไป กลายเป็นเนื้ออยู่ในกระทะใบเขื่อง ประมาณเท่าเด็กน้อยห้าคนลงไปนั่งได้ ที่ตั้งอยู่บนหินสามเส้า มีกองฟืนสูงไฟอยู่ข้างล่าง ถูกตั้งพร้อมกันถึงสิบกระทะ ข้าวที่กินวันละสองกระสอบเชือกกล้วยถัก เพราะต้องเลี้ยงคนจำนวนมาก ตอนนี้ยังถือว่ามาไม่ถึงครึ่ง อีกส่วนยังทำธุระส่วนตัวในป่า ปกติต้องทำในรถเท่านั้น ถ้าอยู่กลางดงทึบ แต่ครั้งนี้ถือว่ายังไม่อันตรายเท่าไหร่ เพราะยังอยู่ในเขตหมู่บ้าน จะเห็นว่าคนที่เดินออกจากป่า กับที่เดินเข้าไป ล้วนแต่ถือจอบติดมือไปด้วยทั้งนั้น ทดยิ้มแล้วส่ายหัวเบาๆ ต่อให้ความศิวิไลเกิดขึ้น เร็วเพียงใดก็ยังไม่อาจล้างนิสัยเดิมออกไปได้ ต้องรอเด็กรุ่นใหม่กับรุ่นลูก ถึงจะมีการพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์ แต่เวลานี้พวกเขาทำได้ เพียงเท่านี้ได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว ทุกอย่างย่อมค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นไป เวลาไม่นานกับข้าวก็พร้อมกิน ต่างคนต่างตัดข้าวใส่จาน แล้วไปตักแกงเนื้อหมูมาราดจึงได้เดินออกไป นั่งร่วมวงกับเพื่อนเพื่อกิน ทุกคนที่อยู่ด้วยกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกัน ทุกคนต่างรำลึกถึงความยากลำบากข้นแค้น กว่าจะมาอยู่ดีกินดี มีความสุข จึงเป็นสิ่งเตือนใจ ถึงไม่ได้มีเรื่องทะเลาะบาดหมางกัน ทุกอย่างถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเมื่อครั้งผ่านมา วันนี้มีหน้ามีตา เพราะว่ามีท่านเทวดาอยู่ข้างหลัง เวลาหงุดหงิดต่อกัน พอนึกถึงใบหน้าท่านเทวดา ก็หายหงุดหงิดลงไปทันที ท่านเหนื่อย กว่าจะสร้างความศิวิไลให้กับทุกคน จนถึงวันนี้ต้องผ่านความเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไหร่ ยังไม่เคยเห็นท่อนบ่นออกมาเลยสักคำ แล้วเวลาการกินอาหารตอนเช้าก็สิ้นสุด ต่างก็ล้างจาน ใครจานมัน ส่วนที่เหลือยังอยู่ในกระทะใบใหญ่ ก็ใช้ฝาไม้ปิดเอาไว้กัน ฝุ่นกันแมงบินเข้าไป เพื่อเหลือไว้ไปกินตอนเที่ยงอีกที เสียงรถบดดินก็ดังสะเทือนขึ้นมาอีกครั้ง ช่างอายยังนั่งคุยเล่นอยู่กับคือ ที่เป็นลูกพี่เก่าตอนสอน ส่องกล้องครั้งแรก ทดเห็นลูกน้องช่างอาย นั่งนอนเล่นอยู่เฉยๆ เหมือนกับคนว่างงานไม่รู้จะทำอะไร เลย เดินขึ้นไปบนรถ นำกระดาษเขียนแบบมาแปะกับแผ่นไม้ ทำช่องตารางลายหมากฮอส แล้วสอนช่างอายกับลูกน้องเล่น แล้วแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งนี้ใช้เม็ดมะขาม อีกฝั่งใช้หินก้อนเล็ก ให้เดินในช่องที่มีสีปากกา เขียนทึบได้เท่านั้น สอนเล่นแค่ครั้งสองครั้ง เมื่อเล่นเป็น ก็มีเสียงเฮฮากันใหญ่ จากนั้นชุดที่ไม่ได้ทำงาน ก็เริ่มเล่นเลียนแบบคนที่เป็น จากนั้นก็กลายเป็นหลายวงหลายคู่ขึ้นมาทันที เมื่อเห็นว่าทุกคนเล่นกันเป็นแล้ว ทดเลย อุ้มลูกจากจาง แล้วเดินไปดูถนน ที่กำลังลาดยางมะตอยห่างออกไป โดยมีชาวบ้านยืนมุงดูอยู่ทั้งสองข้างทาง แม้ว่าตอนนี้แดดจะเริ่มออก ทำให้เริ่มมีความร้อนขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านหนีหาย ก็ยังคงยืนมองอย่างสนใจ เพราะถือว่าเป็นของวิเศษเกิดขึ้น หน้าหมู่บ้านของพวกเขาเมื่อมีบุญได้เห็น ก็ไม่ควรทิ้งมันไปเสียเฉยๆ หนึ่งในนั้นที่ยืนดู ก็มีพ่อเฒ่าฝากับเมียอยู่ตรงนั้นด้วย พ่อเฒ่าฝาพูดขึ้น ทั้งที่ไม่ได้หันไปมองเมียรัก พูดว่าเส้นทางนี้แหละ ยายเอ้ย ที่จะพาหมู่บ้านของพวกเราให้ร่ำรวย ยายยังทำหน้างงไม่รู้ความหมาย ว่าเส้นทางที่ทำตรงนี้มันเกี่ยวกับความรวยตรงไหนกัน ก็แค่ทำให้ไปไหนมาไหน ไม่ต้องเลอะขี้โคลน นั่นแหละคือข้อดีที่สุดของเส้นทางอันนี้ ยายมองตาเฒ่าของเธอ ที่กำลังยิ้มมองเส้นทางสีดำอย่างมีความสุข ระหว่างที่ทดอุ้มลูกมองดูถนนอยู่นั้น ช่างอายก็เดินเข้ามาแล้วพูดว่า ท่านเทวดาครับผมมีวิธีที่จะไม่ต้องหยุดงานเฉยๆ เมื่อกี้ได้ปรึกษากับคุณคือมาว่า ถึงไม่ได้ส่องกล้องหาระดับ แต่ก็ยังสามารถส่องเป็นเส้นตรง เพื่อให้รถแทรกเตอร์เกรดดินล่วงหน้าไปก่อน โดยใช้สายตามองผ่านหลักไม้ มองซ้อนทับกัน เป็นระยะระยะไปเรื่อยๆ เพื่อให้ถนนกับป่าไม้ด้านข้างออกไปก่อน อย่างน้อยก็ทำให้มีพื้นที่เหลือ เพื่อกันสัตว์ร้ายเข้ามาจู่โจม แต่ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครลงจากรถเด็ดขาด ทศที่ได้ฟังก็เห็นดีด้วยทันที บอกว่า โอเค แผนนี้เยี่ยมเลย ถึงจะคดเคี้ยวบ้างตรงบ้าง แต่เมื่อกลับมาส่องกล้องทีหลัง มันก็จะตรงเอง ช่างอายถึงกับยิ้มหน้าบาน ที่ไม่ต้องนั่งนอนรออยู่เฉยๆ ทศกอดลูกยืน คิดจะกลับบ้านไปตอนนี้ หรือว่าจะหาท่านทองคำดีนะ เพราะว่าใกล้กันแค่นี้เอง แต่ถนนมันเป็นคนละเส้นทาง ที่เห็นถนนยางมะตอย ตรงไปข้างหน้า แต่ว่าเส้นทางเก่ามันเลี้ยวไปทางขวา เมื่อมองไปไกลลิบๆ ก็จะเห็นเป็นช่องโหว่ของป่าไม้ ที่มีรถแทรกเตอร์จอดอยู่ทั้งสามคัน ยิ่งเห็นชัดว่าถนนเส้นนี้ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ทศหันกลับมาถามช่างอาย ถนนจากตรงนี้ไปถึงหมู่บ้านข้างหน้า คาดว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่กันนะ ถ้าดันดินอย่างเดียว ตอนเย็นค่ำๆก็คงถึงครับ ทศตัดสินใจได้ทันที งั้นอยู่ต่อเพื่อไปหาท่านทองคำ แล้วค่อยกลับไปเมืองเทวดา แต่ว่าทีมงานของช่างอายบางส่วนกำลังจะกลับเมืองเทวดา เอาแบบแปลนที่ท่านเทวดาวาดรูปนำไปให้คุณขือผู้ดูแลเมืองเทวดาสร้าง ให้ทำตามแบบอย่างเร่งด่วน รถบรรทุกพร้อมคนงาน กับช่างบางส่วนไปด้วย ทศพาลูกเมียเดินกลับมาที่รถของเขา บอกกับจางว่า เดี๋ยวเราขับรถตามแทรกเตอร์ไป พี่เคยจำได้ว่าเส้นทางนี้ คราวก่อนมันเป็นช่องลม เพราะมีภูเขาลูกใหญ่ขนาบทั้งสองข้าง สังเกตต้นไม้เอียงเกือบทุกต้น เวลารถเราผ่านยังรู้สึกได้เลย ถึงความแรงที่ปะทะข้างลำตัว พี่มีความคิดจะสร้างพลังงานไฟฟ้าที่นี่ จะได้มีไฟไปเลี้ยงระบบโทรเลขภาษา หรือบางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นวิทยุสื่อสารใช้สาย ที่เรียกว่าโทรศัพท์ จะได้ให้รถแทรกเตอร์ปรับพื้น บริเวณนั้นให้เรียบเสียก่อน แล้วทดลองเอาธงไปปักดูความแรงของลม ที่ตีธงสะบัดว่าจะแรงแค่ไหน จะได้ประเมินแรงลมเป็นไฟฟ้า จางพูดขึ้นว่าที่เมืองของเราก็มีเครื่องปั่นไฟอยู่แล้วไม่ใช่หรือคะ แต่มันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันคือไฟฟ้าฟรี ไม่ต้องให้คนมาคอยเติมน้ำมัน เพราะตอนนี้เมืองของเรามีพร้อมทุกสิ่ง แม้แต่เด็กรุ่นใหม่ก็พัฒนา มีความคิดที่ต่อยอดมาจากรุ่นพี่ หลายหมู่บ้าน หลายแคว้นเข้ามารวมกัน กลายเป็นแหล่งที่ผู้คนมีสมองมีความคิด เข้ามาช่วยกันพัฒนาสิ่งต่างๆ ถ้าหากพี่สอนพวกเขา บอกว่าจะสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้า แค่ออกแบบ แล้วควบคุมการสร้าง แค่ครั้งแรกเท่านั้น ต่อไปพวกเขาก็จะพัฒนาได้เอง โดยที่พี่ไม่ต้องไปข้องยุ่งเกี่ยวอีกเลย ดูอย่างวิทยุสื่อสารที่เราใช้ ครั้งแรกยังต้องช่วยกันอุ้มขนย้าย ตอนนี้เล็กเหลือเท่าแขนเอง จางเมียรักได้ยินก็ผงก หัวงึกงึกเป็นการบอกว่าเข้าใจ เมื่อสามคนพ่อแม่ลูกขึ้นรถ แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ ท่านอ้ายที่ยืนอยู่ข้างๆ ได้ไปเคาะประตูรถถามว่าจะไปไหน จางเป็นคนเปิดประตู ทศตะโกนตอบออกมาว่าจะไปดูพื้นที่ อยากจะสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้า ท่านอ้ายตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ภายนอก ตอบไปว่าน้องไปด้วยได้หรือไม่ ทศตอบขึ้นว่าโอเคไปด้วยกันสิ นึกว่าอยากอยู่ที่นี่เลย ไม่ได้ชวน แหม พี่ชายไปไหนน้องก็อยากไปด้วยทุกที่นั่นแหละ แล้วหันหน้าไปทางคือ พูดขึ้นว่าเร็วๆคือ ไปดูพื้นที่ที่คุณทศจะสร้างกังหันลม คือได้ฟังทั้งที่กำลังนั่งคุยอยู่กับชาวบ้าน ต้องตอบว่าขอโทษนะ คราวหลังถ้าเจอกันอีกจะเล่าให้ฟังต่อ ถึงได้รีบอุ้ม ลูกชายพาน้องหญิง เดินเร็วขึ้นไปบนรถ แล้วพากันขับออกไปตามเส้นทาง ที่รถแทรกเตอร์ทั้งสามคันเข้าไปในป่าลึก คือพูดขึ้นว่า โอ้โห แค่ช่วงเช้ายังไม่ถึงครึ่งวัน รถเกรดก็ทำงานไปได้ไกลขนาดนี้เลย อย่างนี้ถนนถึงได้สร้างอย่างรวดเร็ว แต่พอขับมาถึงที่เป็นป่าไม้พุ่มเตี้ย ที่เป็นจุดบริเวณสันนิษฐานของทศ ถึงจะเป็นคนละเส้นทาง แต่ยังอยู่ในช่องของภูเขา ดูเหมือนจะอยู่ปลายช่องภูเขาด้วยซ้ำ ก็เลยเหมือนมีกำแพงช่วยบีบลมเข้ามา ทำให้แรงกว่าเส้นทางที่แล้วเสียอีกทศได้ใช้วิทยุสื่อสารปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกับของช่างที่สร้างถนน ช่างอายเป็นคนรับ ทศพูดว่าช่างอายขอยืมรถแทรกเตอร์สองคัน ช่วยปรับพื้นที่ตรงรถเราจอดให้หน่อย เราจะสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้า ไว้ที่นี่ว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่ ช่างอายตาโตทันที เมื่อได้ยินสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง รีบตอบกลับทันทีว่าจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ แต่ผมไม่ได้ไปช่วยดูให้ ลูกน้องไปทำแทนได้ไหมครับทศตอบว่า อ๋อ ไม่เป็นไรไม่ได้สำคัญอะไรมาก แค่ปรับพื้นที่ให้มันเรียบเท่านั้นเอง ช่างอายตอบว่าโอเคครับ ท่านเทวดา เขาก็อยากเห็นพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ความสำคัญมันยังไม่ถึงเวลา เมื่อเทียบถนนต้องปรับนี่สิ สำคัญที่สุดตอนนี้ อย่างน้อยถนนดิน ก็ควรจะไปถึงหมู่บ้านข้างหน้าเสียก่อน ถึงจะเป็นแค่ถนนดินธรรมดา ก็ยังดีกว่าเส้นทางเกวียนที่เป็นหลุมเป็นบ่อซ้ำยังแคบจนสวนกันยังไม่ได้ รถแทรกเตอร์ทั้งสองย้อนกลับมา ท่านเทวดาบอกให้ปรับไปให้ไกลที่สุด แล้วดันต้นไม้เล็ก ต้นไม้ใหญ่มาไว้ตรงกลาง เผื่อว่าจะได้เป็นไม้ทำฟืนเมื่อแห้ง เมื่อเวลาถึงเที่ยง ก็หยุดกินข้าว พื้นที่ที่รถแทรกเตอร์ ปรับหน้าดินก็เห็นอย่างกว้างไกลไปถึงหนึ่งในสี่โดยประมาณจากสายตาผ่านภูเขาทั้งสองด้าน ส่วนแทรกเตอร์ที่ขับปรับถนนไปคันเดียว ช่างอายคอยหันกลับมาเล็งถนนเส้นเดิม โดยการมองเปรียบเทียบไม้กระดกหัวท้าย ไม่ให้คนขับรถเอียงออกจากแนวถนนเส้นเดิม แล้วความเป็นจริงอย่างที่ท่านเทวดาบอกไว้ ทำให้ตกใจขวัญหนีดีฟอเมื่อเสือตัวใหญ่ กระโดดขึ้นบนฝากระโปรงหน้ารถแทรกเตอร์ แล้วใช้เท้าอันใหญ่ตะปบที่ตาข่ายเหล็กหนา อันมีกระจกที่อยู่ด้านในอีกที มีเสียงดังตึงตังหลายครั้ง มันรู้ว่าคนคืออาหารที่หากินง่ายที่สุด ไร้การต่อสู้วิ่งหนีก็ช้า รสชาติก็อร่อยกว่าสัตว์ทั่วไป คนขับรถถึงจะเคยผ่านประสบการณ์อย่างนี้มาบ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งก็ยังชวนให้ขนหัวลุกได้ทุกที ส่วนช่างอายนั้นเพิ่งเจอประสบการณ์ครั้งแรก ถึงกับหน้าซีดเผือก ถ้าหากไม่มีท่านเทวดาหยุดงานไว้ทัน ป่านนี้ชีวิตของเขาก็คงสูญสิ้น ถูกเสือคาบไปกินเสียแล้วอย่างแน่นอน ช่างอายถึงกับยกมือท่วมหัว สาธุขอบคุณท่านเทวดาที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ส่วนคนขับรถแทรกเตอร์ ก็ยกมือไหว้ ขอบคุณคุณขือที่มองเห็นภัยอันตราย ถึงได้สร้างตาข่ายเหล็กหนานี้ไว้ให้ มันได้ช่วยชีวิตของเขา มาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว เสือตัวนั้นมันตะปบอยู่นานพอสมควร โดยหวังที่จะเข้ามาภายใน ดวงตาของมันโกรธเกรี้ยวอย่างเห็นได้ชัด แม้รู้ว่าอยู่ข้างในจะปลอดภัย แต่เมื่อเห็นใบหน้าที่ใหญ่โตเท่ากระด้ง ต้องผวาหน้าซีดทุกครั้งไป ถ้ามีรูให้ใช้ปืนยิงก็คงจะดี วันหลังจะได้ปรึกษาท่านเทวดาให้ช่วยออกแบบ แล้วไม่นานเสือตัวนั้นก็กระโดดลงจากรถ เดินเข้าป่าข้างทางไป ช่างอายมองคนขับที่ยังคงเกรดดินต่อไป ตั้งแต่เสือขึ้นมาก็ยังไม่ได้หยุดทำงาน แม้แต่หยุดรถจากความตกใจ ช่างเป็นคนที่เข้มแข็งอะไรอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงคนขับมั่นใจ ในกรงตะแกรงนี้ต่างหาก เมื่อช่างอายกแขนขึ้นดูนาฬิกา ก็บอกให้ช่างหยุดพักกินข้าวห่อ รถแทรกเตอร์ลำใหญ่ เท่าครึ่งรถสิบล้อในโลกปัจจุบัน ทศเป็นคนออกแบบ แต่คือได้เพิ่มเติมตอนหลัง ยิ่งมีการสร้างทางต้องปรับปรุงเพิ่ม ต้องมีแอร์ มีพัดลมดูดอากาศ และมีส้วมติดตั้งในตัวรถ ต้องมีเบาะนั่งสำรองอยู่ด้านหลัง เมื่อจะใช้ส้วมก็แค่ยกเบาะขึ้น ด้านข้าง ใช้เป็นแบบถ่ายตรง ทำความสะอาดเช็ด ด้วยกระดาษทิชชู่ มันไม่ใช่ของส่วนรวม มีไว้เพื่อส่วนตัวเท่านั้น เหตุที่ทำเพราะว่าป้องกันการลงจากรถ เมื่อยามค่ำคืน ก็สามารถปรับเบาะให้เรียบ เป็นที่นอนได้อีกต่างหาก รถคันนี้จึงเป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ของคนขับแทรกเตอร์ เขาถึงได้รักมันมาก บางคืนในที่เปลี่ยวของป่าทึบ ทีมช่างกล้องก็ต้องอาศัยหลับนอนด้วย เพราะรถทั้งสามคันล้วนมีเหมือนกันทั้งหมด เวลานอนสามารถเบียดกันได้ถึงสามคนต่อคัน คนคุ้มกันก็มาอาศัยนอนด้วย แต่ก็มีน้อยครั้งที่จะมานอน นอกจากช่วงเวลาฝนตกเท่านั้น ที่รถใหญ่ใช้นอนเข้ามาไม่ได้ เพราะเส้นทางเป็นดินทำให้ถนนลื่น ครั้นจะกลับก็มาไกลใช้เวลานาน เพราะทำงานเลยไปถึงกลางคืน เมื่อง่วงก็ต้องพากันนอนตรงนั้นเลย ส่วนทางหมู่บ้านเสือร้องตอนนี้ ได้ยินเสียงแว่วๆแต่ไกลคล้ายเหมือนกับเสียงของรถแปดล้อของท่านเทวดา แต่เสียงมันไม่ได้มาจากเส้นทางที่ใช้ จึงพากันหวั่นวิตก เตรียมพร้อมรับศึก ท่านทองคำคิดในเมื่อยังมีท่านเทวดา แผ่นดินอื่นก็อาจจะมีบ้าง แล้วใหญ่จะไม่มีให้เกิดขึ้นได้ล่ะ ความคิดสงสัยนี้เกิดเป็นความวิตกกังวล ว่ามันคือสิ่งใดทำไมถึงดังมาจากในป่า ทางทิศตะวันตกเฉียงออกไปทางเหนือนิดๆ ถ้าจะส่งคนไปในเส้นทางที่เป็นป่าทึบ จุดนั้นมันอันตรายอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเป็นถิ่นของแมวยักษ์ ก็คงตั้งป้อมรออยู่ที่นี่เท่านั้น ส่วนทางด้านทศที่กำลังนั่งดูอยู่ในรถ เมื่อแดดที่ร้อนแรงได้ทุเลาลง เกือบถึงช่วงเย็น พื้นที่ก็โล่งไปไกลสุด ลูกหูลูกตา รถของทศขับไปจอดด้านข้าง เพราะว่าต้องหลบฝุ่นที่ลมหอบมาปะทะ จากนั้นก็วิทยุบอกคนขับแทรกเตอร์ทั้งสอง ว่าจะไปด้วยกัน หรือไม่ที่หมู่บ้านเสือร้อง แต่ทั้งสองบอกว่าจะขอนอนในรถที่นี่ พรุ่งนี้จะได้ทำต่อให้เสร็จ ทศเลยขับรถแปดล้อตาม ในเส้นทางที่แทรกเตอร์ของช่างอายทำไว้ ส่วนทางด้านหมู่บ้านเสือร้องก็ต้องตกใจเมื่อเสียงเข้ามาใกล้ พร้อมกับเสียงต้นไม้หักโค่นล้มดังตามมา นักรบทุกคนต่างเตรียมธนูหัวเหล็ก เพื่อยิงใส่ศัตรู เมื่อสิ่งที่ส่งเสียงคำรามเหมือนของรถแปดล้อท่านเทวดา ปรากฏออกมาให้เห็น คนขับตาไวเห็น นักรบกำลังจะยิงธนู รีบปิดเครื่องยนต์เปิดประตู ตะโกนบอก พวกเราเป็นคนของท่านเทวดา ส่งมาทำเส้นทางถึงท่าน นักรบที่ดึงสายธนูจนตึงสุดกำลังจะปล่อย ต้องยกคัน ขึ้นแล้วยิงออกไปบนฟ้าแทน รถของท่านเทวดาก็มาถึงทันเวลาพอดี นักรบที่เห็นรถของท่านเทวดาอยู่ด้านหลัง ของสิ่งที่ทำลายต้นไม้จนเป็นทางจอดอยู่ ถึงได้แสดงความดีใจร้องบอกหัวหน้าว่า ท่านทองคำ รถแปดล้อของกลุ่มท่านเทวดาอยู่ข้างหลัง จบตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก เครื่องจักรทำถนนยางมะตอยสี่ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ